สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆสหายนักขกทุกท่าน มาพบกันอีกแล้วครับ หมากรุกไทย ไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า เม็ด ลอยฟ้า อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์จับคู่มาเจอกับท่าน ที่มีนามว่า หัดเดินนะครับ เทพหมากมือหนึ่งครับ 1,641 คะแนนเป็นหมากสีแดงนะครับ เปิดมาซ้ายหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เก็บขุนขึ้นไปก่อนนะครับ คู่ต่อสู้เดินโคน ก็ดันโคนขึ้นไปครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินตัดนะครับอาจจะได้เล่นม้าโยงขวานะครับถ้าคู่ต่อสู้ขึ้นม้านะครับ คู่ต่อสู้ไม่ขึ้นครับเหมือนซ่อนรูปนะครับ จะไหลเม็ดมาหรือว่าไหลโคน แบบนี้ ดันโคนขึ้นไปดีกว่านะครับ เสริมแนวรบกลางกระดานนะครับถ้าคู่ต่อสู้นำโคนมา2ตัวนะครับโอ้ ไม่ใช่ม้าซ้ายครับเป็นเม็ดซ้ายนะครับเจอเม็ดซ้ายแล้วครับนะครับ ก็อุปการขวาไปครับ นะครับ ถ้าเจอคนที่เล่นเม็ดซ้ายนะครับไก่เก้าฟ้าก็ชอบเล่นอุปการขวานะครับคู่ต่อสู้ระเบิดเบี้ยขึ้นมาต้องการพังหน้าขุนเราแล้วนะครับ แบบนี้ก็นำเรือมา support นะครับโคนหน่อยนึง ถือโอกาสกดไปในตัวนะครับ โดนกินตัด เปิดหน้าบ้านเรากินตัดขึ้นไปครับ กินมากินกลับ กลับไม่โกงนะครับ เอาเรือมาประกบคู่ โดนรุกนะครับโดนรุกก็ขยับมาครับ ม้ามาอีกนั่นแน่แน่แน่จะกินคนม้ามาแบบนี้ได้ยังไง นะครับ ก็กินตัดกันเข้าไปครับ เอาคนดันเข้าไปอีก ผู้เล่นท่านนี้เดินไวจังครับขยับขุนหนีไปแล้วก็ ดันเบี้ยขึ้นไปครับ ดันเบี้ยขึ้น ไป คู่ต่อสู้จะเอายังไงต่อ เรตติ้งไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา พยายามดันเบี้ยมาจะพังหน้าบ้านเราจะใช้โคน2ดอกนะครับ มาทำมิดีมิ ร้ายกับเราแน่ๆจังหวะนี้ยกม้าขึ้นไปจริงๆแล้วดันเบี้ยก็ได้นะ เบี้ยกินเบี้ยกินทิ้งม้า ม้ากินกินเบี้ยรุกกินม้าก็เป็นการแลกตัวกัน นะครับ จังหวะนี้ก็ กินตัดเบี้ยนะครับตัดเบี้ยดีกว่า เม็ดกินขึ้นมาก็ใช้ม้ากินขึ้นไปมีตำแหน่งรุกคาดกินม้านะครับ กินม้าฟรีนะครับ คู่ต่อสู้ใช้เม็ดกินก็ม้ากินขึ้นไป นำเรือมาต่อ ให้ไหม ยกม้าขึ้นไปบังครับ กี่ไหลเม็ดถ้าไหลเม็ดกลัวเขาจะปักโคนขึ้นมาต่อโคนนะครับทำให้ม้าเรามีปัญหา นะครับแล้วโคนก็ไหลมาถึงขุนเราเลยนะครับ พยายามจะ แทงเบี้ยแบบนี้ถ้ากินไปโคนปัก ลงบ่อไม่ดีครับ แทงเบี้ยขึ้นสกัดไว้ครับ รักษาบ้านไว้ก่อนแล้วก็พยายามอย่าให้โคนนะครับของ สีแดงเลือดหมูนะครับได้ไหลมา หน้าขุนนะครับมีเบี้ยผูกไม่ได้เลยนะครับ อันตรายเป็นอย่างมากนะครับ ใช้คนกลับมาแบบนี้เอาไงดี ถอยกลับมาก็ได้ครับถอยกลับมา ตั้งหลักตั้งทรงใหม่ก่อนนะครับ คู่ต่อสู้ สรุปหมากกันก่อน คู่ต่อสู้มี2คน เท่ากับม้าเม็ดนะครับม้าเม็ดสู้โคนนะครับ ก็เท่ากับเป็นต่อเม็ด1ตัวนะครับ จังหวะนี้ต้องมาดูกันต่อครับว่าคู่ต่อสู้จะทำยังไงครับ ยกม้าขึ้นมานะครับ รายการของไก่ก้าวฟ้านะครับก็เล่นไปบ่นไปนะครับ อาจจะมีสอดแทรกเทคนิค บางสิ่งบางอย่างนะครับเข้าไปนะครับ ถ้าคิดทันนะครับ จะบุกยังไง เรือประกบคู่ก็จริงนะครับแต่ว่าติดตัวเองนะครับ ดังนั้นก็ตัดไปเลยครับนะครับม้าตัดโคนไป พยายามอยากจะนำเรือลงไปล้วงลูกให้ได้ครับแต่ว่าม้ากับโคนของคู่ต่อสู้ยืนดีเหลือเกินนะครับ ทำให้เราไม่สามารถ ไปได้นะครับก็แบบนี้ก็ ไหลเม็ดขึ้นไปเขาเรือจับ มาทิ้งเบี้ยเลยครับเบี้ยทางด้านขวามือทิ้งเลย นะครับ คู่ต่อสู้น่าจะมาจับเม็ดแน่นอนนะครับ จับเม็ดนะครับจะกิน2-1นะครับ จังหวะนี้เราไหลเลยไหม ทิ้งเบี้ยก็ไหลเม็ดขึ้นไป ครับใช้เม็ดให้เป็นประโยชน์นะครับ ไหลเม็ดเขากิน ไหลเม็ดไล่เรือเขากินเบี้ยกินเบี้ย เราลอยเม็ดนะครับ ขุนจะกินไหม ครับขุนกินก็ดึงเข้ามาหาตากดนะครับ หรือว่าจะทิ่มเบี้ย ทิ่มเบี้ยขึ้นไปเขากินเบี้ยริม วัยรุ่นใจร้อนนะครับไปเลยครับ เวลาเหลือ4 นาทีครับเป็นรองคู่ต่อสู้ประมาณ2 นาทีนะครับ คู่ต่อสู้เลือกที่จะกินก็ลอยครับเม็ดลอยฟ้าเข้าไป กินไหม กินเถอะไม่กินคู่ต่อสู้รู้ทันข้างงั้นก็ต้องปลดอาวุธกันแล้วนะครับ เริ่มไม่ดีครับเบี้ยทางขวาเบือเสียอีก เอาไงดี อยากเอาเรือลงไปยึดคลอง7นะครับก็ยกม้าขึ้นไปครับ ต่อซะเลย ลืมปิดเสียงนะครับ แป๊บนึงนะครับไม่งั้นก็เสียงก็จะกวนนะครับ โอเค โดนรุกนะครับโดนรุก ก็ถอยลงมาครับ ถอยลงมาตรงๆเรียบๆนะครับ คู่ต่อสู้จะเอาไงครับต่อม้า เอากับเราไหม ปักโคนมาแบบนี้ เรากินม้า โคนของคู่ต่อสู้ขาดนะ แต่เรือก็จะลงมาได้นะครับ ลงมาอาจจะมารุกล้อเลียนได้ ก็ เอาเรือรุกก่อนครับ เอาเรือรุกปักเข้าไป1 ดอกครับ เป็นการสร้างจังหวะทีเดินนะครับ เพื่อให้เรือของเราได้ย้ายตำแหน่งนะครับเห็นไหมครับคู่ต่อสู้ต้องจับขุนจับขุนจับขุนหมุนนะ แบบนี้ก็กินโคนครับ กินโคนเราก็จะเป็นต่อ โคน1 ตัวนะครับโคนเม็ดนะครับ พร้อมที่จะ ขึ้นไปใช้งานนะครับ เขากินเม็ดล่ะ กินเม็ดก็แลกกันไปครับ โอ้คู่ต่อสู้ ได้ยินไก่ก้าวฟ้าพูดหรือเปล่าเนี่ย ก็ถือว่ายังไม่ได้ขาดกันมากนะครับแบบนี้ก็ ลากเรือไปทางด้านปีกซ้ายครับ ลากเรือไปทางด้านปีกซ้ายจับกินเบี้ยริมนะครับโดนจับกินเบี้ยก็ผูกครับผูกเรียบเรียบผูกเรียบเรียบ คู่ต่อสู้จะเอายังไง เราต้องบีบกินครับเบี้ยทางด้านปีกซ้ายนะครับให้หมดนะครับ ทางด้านปีกขวาคู่ต่อสู้กินแบบนี้ก็กินกันครับ กินเบี้ยไหม ไม่กินเหรอ ไม่กินนะแบบนี้ก็ลอยเบี้ยครับเบี้ยลอยฟ้าไปอีก ต่อเรือเราแน่เลย ถ้าต่อเรือกินเลยนะครับเพราะว่าจะได้พอดีพอดีคำนะครับ จะได้ไล่ โคนเบี้ยนะครับคู่ต่อสู้ต่อเรือจริงๆครับแบบนี้ก็กินครับก็เป็นการสรุปหมากปลายกระดานนะครับ กินตัดเบี้ยไปอีกทีหนึ่ง นะครับ เบี้ยทางด้านปีกซ้ายนะครับตีว่าโดนกินนะครับ ก็เหลืออีก2เบี้ยก็นำเบี้ยไปแลกกับเบี้ยนะครับก็จะเหลือโคนเบี้ยไล่นะครับไล่โคนเม็ดนะครับ ไล่โคนเบี้ยหงายนะครับ เบี้ยหงายก็เท่ากับ ก็เปรียบเสมือนเม็ดนะครับตำแหน่งเดียวกันนะครับ แต่เรียกกันคนละแบบครับก็พยายามตั้งทรงตั้งหน้าโคนนะครับ โดนแบบนี้ก็ต้องรุกปักเข้าไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกัน อินเทอร์เน็ตหายครับเมื่อกี้ แบบนี้ก็ถอยโคนกลับมาจับกินเบี้ยนะครับ โอเคพยายามตั้งหน้าโคนให้ได้นะครับ แล้วก็นำเบี้ยไปหงาย เอากลับมาใช้งานก่อนครับ มาช่วยกันก่อนนะครับ กลับมาไม่ให้เราไป ให้ไปก็ต้องต่อครับ แบบนี้ก็ดันเบี้ยอีกตัวนึงครับ เหลือ2นาทีครับ2นาที23วินะครับ เอาเบี้ยมาขัดไว้นะครับ เดินเบี้ยกลับไปครับ ค่อยๆหาเริ่มนับแล้วนะครับ นับสักกระดานนะครับก็ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ แบบนี้กินครับ นับ44นะครับก็ตั้งหน้าโคนขึ้นไป ให้คู่ต่อสู้เลือกนะครับเลือกที่จะไปทางซ้ายหรือทางขวาครับก็เลือกทางขวาก็เอาขุนบีบครับ กระชับพื้นที่ครับดันขึ้นไปอีกครับ ดันขึ้นไปอีกเอาขุนดันขึ้นไปครับถ้าเขาถอยหลังมาเราก็ใช้โคนครับ แบบนี้ก็ใช้เบี้ยหงายเข้าไปสกัดทางด้านปีกซ้ายนะครับ ให้ขุนหนีไม่ได้แล้วก็ดันโคนขึ้นไปเรื่อยๆครับ แบบนี้ไล่ค่อนข้างที่จะง่ายครับ นะครับดันโคนขึ้นไป โคน5หน้านะครับ ไปทีละ3แบบนี้ก็ดันโคนขึ้นไปตรงๆนะครับ เราขยับขุนนะครับอ้าว มาแบบนี้ก็เอาโคนรุกเข้าไปตรงๆครับ เล่นท่านิดนึงครับก็จนสวยงามก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าแล้วพบกันใหม่นะครับ EP หน้าคลิปหน้าสวัสดีครับ